สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี พี่น้องสมาชิกที่ติดตามช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมา ตามต่อปักหลักหน่วยบนนะครับซึ่งสูตรนี้ก็ เดินมาแล้ว13งวดนะครับผิดเพียง1งวดนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับ ให้ไป ได้4 5 6 7 8นะครับหลักหน่วย เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก097นะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วย7นะครับ ถือว่าถูกนะครับ ต่อไปก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับ วิธีทำนะครับ ก็ใช้หลักแสนของรางวัลที่1นะครับได้เท่าไหร่ไปตั้งไว้ครับ แล้วบวก1บวก1บวก1ลบ1นะครับ ก่อนอื่นก็ไปดู คำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ มัดแรกนี่แหละครับ หลักแสนของรางวัลที่1นะครับ ได้1นะครับ ก็ได้1 2 3 4นะครับลดเป็น0นะครับ เลขที่ออกนะครับ4 5 3นะครับ ก็เข้า3ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ หลักแสนของรางวัลที่1นะครับเท่ากับ2นะครับ2บวก1เท่ากับ3นะครับ เพิ่มเป็น4นะครับ5นะครับลดได้1ครับ เลขที่ออกนะครับ782นะครับ ก็เข้า2ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนรางวัลที่1เท่ากับ4นะครับ4เพิ่มเป็น5นะครับ6ครับ7ลดได้3ครับ เลขที่ออกนะครับ478นะครับ งวดนี้ หลุดไปนะครับ เข้า 7ที่ หลัก10ก็ถือว่าหลุดนะครับ ต่อไปครับ หลักแสนเท่ากับ9นะครับ9เพิ่มเป็น0นะครับ1 2ครับลดได้8นะครับ เลขที่ออกหลักหน่วย ออก8 1 2นะครับเข้า2นะครับ ต่อไปครับ หลักแสนเท่ากับ3นะครับ3เพิ่มเป็น4ครับ5ครับ6ได้2ครับ เลขที่ออก202นะครับ เข้า2ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนเท่ากับ7นะครับ7ได้8ครับ ได้9ได้0ครับลดได้6ครับ เลขที่ออก4 4 6ครับ เข้า6ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปครับ แสนเท่ากับ9ครับ9เพิ่มเป็น0 1 2ครับลดได้8นะครับ เลขที่ออก951นะครับ เข้า1ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนเท่ากับ7นะครับ7เพิ่มเป็น8ครับ9ครับ0ลดเป็น6ครับ เลขที่ออก990นะครับ เข้า0ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ งวดที่แล้วครับหลักแสนเท่ากับ5นะครับ ได้5 6 7 8นะครับลดได้4ครับ เลขที่ออกนะครับ097ครับเข้า7นะครับ ที่หลักหน่วยครับ ต่อไป งวดหน้าเลยครับ หลักแสนเท่ากับ2นะครับ2เพิ่มเป็น3นะครับ4 5นะครับลดได้1ครับ ได้1 2 3 4 5นะครับ หลักหน่วยงวดหน้าเลยนะครับ งวดวันที่16นะครับ 6 ทค 66นะครับ ก็ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้า มีหลุดนะครับ ก็ขอให้สมาชิก โปรด พินิจพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ